สวัสดีครับทุกท่านพบกันยามค่ำคืนนะครับ ก็เอา สมเด็จเก่าๆเช่นเคยนะครับเอามาให้ชม ก็เน้น เล่นพระนี่ก็ผมก็ไม่ได้เน้น พิมพ์ทรงอะไรนะฮะ <laughs> ก็ดูพอรู้นะครับ ส่วนมากจะชอบดูความเก่านะครับ ดูความเก่าดูธรรมชาตินะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติเนี่ย ถึงใครจะทัก ผิดพิมพ์ ผมก็ไม่ได้เสียใจเพราะ เชื่อในสายตาตัวเองว่าเก่านะ <laughs> ว่าเก่าก็เล่นพระเล่นดูความเก่านี่มันมันสบายใจมันมีมีความสวยงามให้เรา ได้ชมนะครับมีความสวยงามให้เราได้ชมมีอะไรที่แบบ ให้เรามองให้เราพิจารณานะครับ ถามว่าแนวทางที่ผม เล่นอยู่ยึดอยู่หลายท่านก็บอกว่าผมหลงทาง นะเก๊บ้าง ไปฝึกเรียน ดูพระมาใหม่บ้างอะไรประมาณนี้ผมก็ ก็ไม่เรียนละ <laughs> ก็ชอบแนวเนี้ย ชอบดูเก่าๆใคร ใคร แบบว่าเออถ้าว่าเรามั่วมันก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรจริงๆครับมั่วมั่วมาแนวทางเก่าๆเนี่ย นะครับมั่วมาในแนวทางเก่าๆ เออเราจะให้ว่าไงอ่ะพระเก่า พระมีสภาพเก่าก็ก็ดูความเก่าพระเป็นร้อยปีก็ต้องดูความเก่า <coughs> นะครับ ถามว่าผิดพิมพ์ ผมก็ ไม่เถียงนะครับไม่เถียงไม่ว่า เพราะว่า สภาพพิมพ์เนี่ยมันมีโยมีบิดมีเบี้ยวมีอะไรมีได้หมด <coughs> แต่จะให้มาดูตำหนิอย่างพระอย่างเงี้ยจะให้ดูตำหนิอะไรนอกจากดูความเก่าใช่ไหมฮะ พูดถึงว่าการเล่นพระทุกวันเนี่ยต้องเปิดกว้างนะฮะเปิดกว้างจิตใจเปิดกว้าง เนี่ยดูความเก่าสมัยก่อนเราได้ดูไหมเราไม่ได้ดูหรอกครับ มีแต่เป็นภาพขาวดำนะครับ ย้อนไปแค่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีในมือถือให้เราได้ค้นคว้า Google ไม่ได้มีให้เราค้นคว้าได้ง่ายๆนะฮะสมัย ย้อนไปสิบปีที่แล้วนะครับแม้แต่ส่งข้อความก็ยังส่ง เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมฮะ การพิมพ์งานส่งงานอะไรก็ อีเมลใช่ไหมฮะส่งรูปส่งอะไรแทบจะน้อยนะฮะส่งรูปส่งอะไรจะน้อยข้อมูลข่าวสารในอินเทอร์เน็ตโลกอินเทอร์เน็ตนี่ก็อย่าหวังเลยครับ ถ้าไม่เป็นคนที่แบบมีเงินจริงๆนะครับสมัยก่อนผม รับราชการผมค้นคว้าข้อมูลเงี้ย ผมต้องใช้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแอร์แอร์การ์ดว่าที่ที่ต้องเติมเงินต้องซื้อบัตรมาเติมเงินแล้วก็เอาเสียบตูด เสียบในคอมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้ใช้เน็ตแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้ว นะฮะ มันจึงทำให้เรา โลกแคบครับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย ถ้าลองนึกดูนะไม่ได้มีแบบเปิดขึ้นมาแล้วเจอมือถือแล้วแบบค้นคว้าได้ทั่วทุกทิศรูปภาพมีสีสันสดใสมีความชัดเจนคมชัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรา เราเป็นผู้ถูกถ่ายทอดอะไรมาเราก็ต้องรับฟังเขา การสื่อสารสมัยก่อนเขาเรียกว่าการสื่อสารทางเดียวนะฮะการสื่อสารทางเดียวเขาป้อนข้อมูลอะไรมาเนี่ย เราก็ได้แต่รับฟังฟังฟังมานะเหตุผล เหตุผล จะดีไม่ดีเราก็ไม่มีไม่มีโอกาสได้ไปค้นคว้านะฮะไม่มีโอกาสได้ค้นคว้า ถึงจะมีก็มีน้อยนะครับคน รุ่นก่อนๆนะน่า น่าจะเข้าใจนะครับว่าแม้แต่หนังสือแม้แต่รูปภาพก็ยังเป็นขาวดำนะครับไม่เป็นขาวดำแล้วเรา แล้วเราจะเอาอะไรพิสูจน์นะครับ จึงจึงอยากจะแนะนำว่าเล่นพระ ทุกวันนี้เรามีโอกาส ได้เห็นอะไรที่แบบสีสันอย่างเงี้ยมันก็ใกล้เคียงใช่ไหมฮะความเก่าความอะไรเราเห็นถ้าเป็นสมัยก่อนเราไม่มีโอกาสเลย นอกจากเห็นในหนังสือสี ขาวดำนะครับแล้วก็ บทความที่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านก็เขียนมาเราก็ไม่สามารถจะไปค้นคว้าวิจัยอะไรได้ได้เลยนะครับ ใดๆอะไรตามๆเขาว่าอะไรตามๆเราก็เชื่อตามๆมาเพราะว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับมันไม่มีที่ให้เราค้นคว้าข้อมูลไม่มี อะไรให้เรามองเห็นได้แพร่หลายนะครับ พอมาถึงยุคสิบปีให้หลังมาเนี่ยเรา เราได้เห็นพระนะครับ ได้เห็น การสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆนะครับมันมันทำให้เราได้เปิดกว้างขึ้นตรงนี้เหมือนมีเม็ดพระธาตุนะครับสีชมพู เขาเรียกว่าอะไรสีทับทิมแล้วกันนะฮะ <coughs> พระองค์เนี้ย เก่าจนจนผุนะฮะเก่าจนผุแต่ก็ยังคงสภาพที่แบบ ให้เราได้รู้ว่าเออเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ องค์นี้นะฮะ เห็นไหมฮะผุเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าหนอนด้นก็ได้นะฮะมีเม็ดมวลสารจมอยู่ใต้แขนศอกนะครับ ผุจน บิดนะฮะแต่ท่านก็ไม่แตกนะเนี่ยท่านเหมือนจะหักแต่ท่านก็ไม่หักนะครับ เป็นพระที่ทรงคุณค่ามากผมเก็บมาหลายปีมากนะองค์เนี้ย เมื่อกี้แกะออกจากกรอบนะครับแกะออกจากกรอบไม่ได้แกะมานานมากพอแกะออกจากกรอบ ปุ๊บ เนื้อหลุดออกมาหน่อยนึง เสียดายมาก <laughs> เสียดายมาก ก็ก็ตามธรรมดาเนาะพระเก่านะฮะถ้าเล่นแบบนี้มันมันดูเก่าได้ง่ายนะฮะดูเก่าได้ง่าย หลายท่านก็จะจะชอบความคลาสสิกนะครับความคลาสสิกนะครับ นี่ส่องให้ดูนะครับ ที่ผมยกประเด็นเรื่องว่าการเล่นพระเปิดกว้างก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับเราเราต้อง คิดตามไปด้วยแล้วก็ดูอะไรใหม่ๆไปด้วยนะครับ หลายท่านก็ ก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันว่าเออ มันต้องเป็นแบบไปลักษณะนั้นลักษณะนี้เพราะเรามีโอกาสได้เห็นเราได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆเราสามารถค้นคว้าได้ใช่ไหมฮะ บันทึกของตียมประวายใช่ไหมฮะอาจารย์ตียมประวาย สมัยก่อนต้องมีหนังสือนะ ต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านทุกวันนี้โหลดข้อมูลดูดิค้นคว้าข้อมูลดูดิ อยากรู้คำไหนอยากเห็นองค์ครู เราได้เห็นได้ดูหมดนะครับเพราะฉะนั้น ท่านต้องมั่นใจนะครับว่าท่านท่านก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถดูพระได้นะครับมันไม่ได้ดูยากอะไรดูเก่าก็คือเก่าไม่เก่าก็คือไม่เก่า นะครับ ใครจะติเก๊ติแท้ มันก็ ท่านก็ต้องดูออกครับ พระอย่างเงี้ยถ้าใครใครมาบอกพระใหม่ อ่ะแล้วท่านจะเชื่อใครอ่ะ ท่านท่านจะเชื่อใครใช่ไหมครับอันนี้คือผมผมไม่ได้มาชักจูงนะฮะผมไม่ได้มาชี้นำว่า พระแบบนี้แท้พระแบบนี้เก๊ ผมแค่มา ให้แค่คิดเฉยๆง่ายๆคิดเฉยๆเพื่อทุกคนจะได้เล่นพระที่แบบ ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมากนะครับเล่นเล่นพระที่ได้แบบ พึ่งพาตัวเองนะครับดูเองจบเองซื้อขายเอง เนี้ยภาพแบบเนี้ยนะครับมันดูง่ายดูง่ายนะครับ ใครจะดีเก๊ก็ก็เรื่องของเขานะฮะถ้ามีแบบนี้ไม่เก็บก็เอามาให้ผมนะผมขอ <laughs> นะฮะผมขอแล้วกันนะฮะ เราเรานึกไม่ออกไงเรานึกไม่ออกว่าเขาทำยังไงให้เก๊แบบนี้ได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเอาดีถ้าพระอาจารย์มีเป็นเข่งๆยกมาให้หน่อยเข่งหนึ่งนะ <laughs> ผมขอ ผมขอแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ต้องไม่ต้องมาขายนะเอาบอกมีเป็นเข่งๆเอามาให้ผมสักเข่งเลยผมขอ <laughs> พูดเล่นๆนะฮะหยอกๆก็ยกเปรียบเทียบให้ฟังไงบางคนเขา ชอบพูดกำปั้นทุบดินเนาะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อวงการหรอกครับกำปั้นทุบดิน เนี่ยเรื่องเก่า ใครจะตีเป็นวัดระฆังหรือว่าจะเป็นบางขุนพรหมแต่พิมพ์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับพิมพ์วัดระฆัง พระท่านจะ ดูสง่างามเนาะ ถ้าสภาพสวยๆกว่านี้อีกสักหน่อยก็ น่าจะดีนะครับด้านหลังก็แตกลานไปหมดแล้วนะครับพระเก่า มือก็เริ่มสั่นหิวข้าว <laughs> ชอบหิวตอนดึกตอนนี้รอรอดูบอล แมนไอ้อะไรนะเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหม ฟุตบอลของทีมสโมสรของคนไทยซึ่งเจ้าของท่านก็เป็นคนชอบพระเหมือนกันนะครับเราก็ คอยเชียร์แล้วกันนะครับเป็นส่งกำลังใจให้นะครับ ส่วนใครเป็น แฟนตรงข้ามก็ก็อย่าอย่าโกรธกันนะทำภาษากันเล่นบอลก็ มันต้องมีสองฝ่ายมันถึงจะสนุกนะครับเล่นเชียร์อีกเชียร์แต่ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีคนเชียร์ก็ไม่สนุกนะฮะไม่สนุก เล่นพระก็เหมือนกันนะฮะบอกแท้ฝ่ายเดียวก็ไม่สนุกนะฮะต้องมีคนทักเก๊บ้างนะฮะถึงจะสนุก <laughs> นะสีสันสีสันนะครับอย่าไปซีเรียส เก่าเก่าครับองค์นี้เก่า ต้องเก็บไว้แบบดีๆเลยนะฮะองค์เนี้ย กี้บินออกมานิดนึง เสียดายเหมือนกันบินออกมานิดนึง เดี๋ยวผมจะไปบดแล้วก็อาราธนา ขอแล้วก็ จะขอกินเป็นยา นะครับอันนี้ความเชื่อของผมพระไหนที่บินบินหลุดๆแล้วผมคิดว่า ดีผมก็ขอขอพุทธคุณท่านเป็นยา รักษาร่างกายนะครับ โอเคนะครับท้ายนี้ก็ หวังว่าจะเป็นสาระข้อคิดเตือนใจนะครับว่า ผมเล่นพระผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาให้ท่านดูหรอกนอกจากเอา มาส่องให้ดู มาส่องให้เห็นนะครับว่า พระเก่ามันเก่าไหมพระใหม่มันใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่บอกว่าพระตัวเองแท้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับใครจะตีเก๊ก็เก๊ ใครดูแลแท้ก็แท้นะครับ ปัจจตังนะครับเวทิตโพนะครับ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับรู้ได้ตัวเองนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพรุ่งนี้รวยๆเฮงๆกันนะครับสวัสดีครับ